สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองบาเซลครับขออนุญาตนะครับก็มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนิดนึง FC ได้ยินชัดกันทุกคนนะก็มาขอบ่นหน่อยกันสำหรับ FC ที่อยู่เมืองไทยนะครับผม บอกไป 2-3 รอบแล้วว่าถ้าคุณได้เงินแม่ม่ายแล้วทางเราได้เดินเรื่องเงินแม่ม่ายให้คุณทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับผม เนาะ จะบอกทุกครั้งว่า อย่าจดทะเบียนใหม่เพราะทุกปีจะมีเอกสารของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ว่า ภาวะของคุณคือตอนนี้ โสดอยู่หรือแต่งงานหรืออะไรก็ว่ากันไปเพราะต้องมีใบนี้ยืนยันจากทางอำเภอด้วยสรุปว่า FC คนนี้ได้เงินแม่ม่ายประมาณ1 ปีผมบอกไป 2-3 คนแล้วอย่าแต่งงานนะอย่าจดทะเบียนนะ คุณสามารถเอาฟังกันดีๆคุณสามารถที่จะอยู่แบบว่า อยู่กินด้วยกันได้นะเป็นแฟนกันไม่มีปัญหาครับแต่อย่าจดทะเบียนเมื่อจดทะเบียนเรียบร้อยนะมันจะมีเอกสารว่านี่เขาจดทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วก็เท่ากับคุณสละสิทธิ์เงินแม่ม่ายเขาได้ประมาณเดือนละหนึ่งประมาณ 90,000 กว่าเกือบ 100,000 สรุปว่าตอนนี้นะครับผม สละสิทธิ์ เอกสารนะครับเขาก็บอกคุณชัยครับมีเอกสารมาที่บ้านนะครับของทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์ของทางสถานทูตมาเป็นไงบ้างขออ่านหน่อยสิผมบอกคุณไอใบนี้สำหรับคนที่เขาต้องไปเขาสงสัยว่าเกือบจะทุกคนที่ต้องได้ใบนี้ปีนึงเขาจะขอใบนี้ ตรวจสอบว่าคุณแต่งงานใหม่หรือเปล่าหรือคุณยังเป็นแม่ม่ายอยู่ไหมต้องมีการสแตมป์จากทางอำเภอด้วยณที่ท่านอยู่ ในอำเภอนั้นสรุปว่าคนนี้ก็ได้จดทะเบียนสมรสไปเรียบร้อยแล้ว แล้วบอกคุณชัยคะ ตอนนี้หนูจะได้เงินไหมคะบอกตอนนี้คุณมีสามีใหม่แล้วสามีใหม่ต้องเลี้ยงดูคุณเองป่ะเอ้าสามีใหม่ก็เกาะหนูกินก็นั่นแหละก็คุณก็เกาะเขากินบ้างสิผมก็บอกเขาแล้วผมก็พูดแล้วคุณไม่ฟังผมเองแล้วจะให้ผมทำยังไง คุณก็เกาะเขากินบ้างสิผู้ชายมันก็อยากจะได้เงินอย่างเดียวเพราะอะไรคุณมีเกือบแสนทุกเดือนอ่ะตอนนี้ดิฉันออกรถใหม่ให้เขาซะนั่นคือปัญหาของคุณไม่ใช่ปัญหาของผมผมบอกคุณไปแล้วว่าอย่าแต่งงานกับเขาอย่าจดทะเบียนสมรสกับเขาแต่คุณก็ไม่เชื่อผมแล้วจะให้ผมทำยังไงผมถามหน่อย ฮะ จะให้ผมพูดยังไงว่าเดี๋ยวทางสวิตเซอร์แลนด์เดี๋ยว ดีขึ้นกว่าเก่านะไม่เป็นไรเขาแต่งงานใหม่แล้วหย่าร้างใหม่มันไม่ได้แล้ว นะครับ แล้วบอกคุณชัยจะหย่าร้างตัวนี้ได้ไหมบอกไม่ได้แล้วมันสายไปแล้วเพราะตอนนี้คุณมีรอยสแตมป์แล้วก็ส่งไปให้เขาแล้วแล้วคุณทำอะไรก็ไปถามผมก่อน นะครับไม่ถามอะไรเลย คนที่สองนะคนที่สามนะที่ตอนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับในด้านนี้ เนี่ยคือคนไทยไม่ฟังไง พอพูดไม่ฟังพอผมบอกว่าการที่เรา มีเงินแม่ม่ายเดือนหนึ่ง60,000บางคน60,000 70,000บางคนเป็นแสนกว่าก็มีแต่สรุปแล้วเป็นไงบ้าง ฮะสรุปแล้วก็คือว่าไม่เชื่อฟังผมไปเชื่อตาสีตาสางไปเชื่อเพื่อน นะครับไปเชื่อเพื่อนมันแต่งงานเลยไม่เป็นไรหรอกไอ้นี่ก็ยุไอ้นี่ผู้ชายก็อยากได้เงินผู้หญิงครับครับครับผมแต่งผมรักคุณนะแต่งงานด้วยกันเลยหวังไปออกรถให้เขาไปกู้เงินมาออกรถให้เขาผลสุดท้ายเป็นไงบ้างอ่ะ รถก็เป็นของผู้ชาย เงินคนข้องวดก็ต้องจ่ายนั่นก็คือความประมาทของคุณเอง ผมช่วยอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นจำไว้นะครับ FC ทุกท่านที่อยู่ประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ได้นะครับผมว่าถ้าคุณแต่งงานแล้วคุณจะอยู่กินกับแฟนคุณได้ไม่มีปัญหาแต่ห้ามจดทะเบียนสมรสนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังและก็กรุณาแชร์ผมด้วยครับสวัสดีครับ